โอเคครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกนะครับ TAMAX MZING คือวันนี้ผมจะเอาเนี่ยสติกเกอร์ที่ผมบอกไว้คลิปก่อน ที่ว่าจะติดสติกเกอร์ตรงโช้คตรงนี้เห็นไหม ตอนนี้ผมถอด ชุดหน้าออกแล้วเตรียมพร้อมที่จะตัดแล้ว ที่จะติดตัดบ่าบอหาหัวไง <laughs> นี่ฮะ แผ่นหนึ่งเนี่ยคือผมกำลังจะตัด กำลังตัดออกมาแล้วก็จะติดลงไปในโช้คเพราะว่ามันเป็นรอยเห็นไหม เนี่ยพวกโช้ค เดิมมันเป็นรอยเห็นไหมพวกรอยพวกคราบอะไรเงี้ยมัน ไม่ค่อยสวยก็เลยจะ เอาสติกเกอร์งานเกรดดีเนี่ยเห็นไหม สวยนะเดี๋ยวติดเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนติดให้ดู โอเคครับก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนตอนนี้ติดสติกเกอร์ไปแล้วข้างหนึ่งนี่ ติดเสร็จไปแล้วข้างหนึ่งเป็นไงโคตรเนียนอ่ะ โอ้โหดูโคตรสวย ไม่ต้องดูสีทองนะดูเลยสีดำนี่ อย่างดุเลยเดี๋ยวผมติดให้มันเสร็จแล้วด้วยกัน แล้วก็มาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าเป็นไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเลยนะครับ ไป โอเคนะครับเพื่อนตอนนี้ผมก็ได้ติดสติกเกอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ดูนะครับเป็นโอ้โห อย่างสวยน้องๆก็ไม่ได้แอคอยู่แล้ว นี่นะครับโอ้โหคือมันแบบดำดุมากเลยอะ เดี๋ยวผมจะลองใส่แบบ ชุดสีใส่บังโคลนแล้วใส่ไฟหน้าดู ว่าน่าจะเฟี้ยวตอนดูตอนนี้มันโคตรเท่เลย สวยมากสวยมากเลย ผมติดไปประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง20 นาทีก็เสร็จอะเห็นไหม สำหรับคนที่ว่าแบบว่างบประหยัดอะ แบบไม่มีตังค์เปลี่ยนโช้คเป็นโช้คไอตัว ABS ถ้าตัว ABS อะมันจะเป็นสีดำมาให้เลยเราไม่ต้องมาติดสติกเกอร์แต่มันแพงไงโช้คอะ เราก็อาศัยติดแบบนี้เอาแหละเพราะว่ารถเรามันเป็นรถปีเก่านะปีเก่านี่ เพราะโช้คใหม่มันแพงอะ เราก็ต้องอาศัยแบบนี้งบถูกๆครับ100 กว่าบาทประมาณนี้แหละ เหลือเยอะด้วยเนี่ย เหลือเยอะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเลยนะครับเดี๋ยวผมลองใส่ชุดสีครบดูก่อนว่ามันจะเป็นสภาพ ประมาณไหนนะครับ นี่ โอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมใส่ชุดสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไง ดูโหดกว่าเดิมเยอะเลยล้อดำโช้คดำชุดสีแดง เบาะแดงพาม โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับใครอยากให้เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะเอาออกไปขี่ให้ดูนะครับเราออกไปดูทรง การขับว่ามันจะขับยังไงเพราะว่าตอนนี้ผมรอสเตอร์อยู่สเตอร์กับ ที่ยึดดัม ดูครับยังไม่ได้ใส่เลย เนี่ย ยังหมุนได้เลยเนี่ย นี่โซ่ก็ยังไม่ได้ใส่ครับเพราะผมรอชุดสเตอร์อยู่ โซ่ยังเป็นโซ่เขียวเหมือนเดิมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ